เรียนท่านประธานในพิธี ศาสตราจารย์ปฏิบัติทันตแพทย์ดร.ปัชวีคงขุนเทียน ศาสตราจารย์ดร.ทันตแพทย์หญิงชิดชนกลีธนกุล สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันต้องตาต้องใจ MC พิธีกรขอนแก่น รับหน้าที่เชื่อมต่อความสุขให้กับทุกท่านภายในค่ำคืนนี้ ในนามตัวแทนเจ้าภาพขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสุข ความทรงจำของงานมงคลสมรส ระหว่างอาจารย์ทันตแพทย์ปฐมพงศ์รุ่งเรืองศิลป์หรือว่าคุณโตน และเจ้าสาวของเรานะคะ อาจารย์ทันตแพทย์หญิงดร.ณัฐนันท์ วัฒนอเนก หรือว่าคุณว่านค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงพิธีการ ต้องตาว่าเรามาทำความรู้จักกับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวของเรา รวมทั้งมารับชมรับฟัง